สุดสัปดาห์นี้แล้วนะครับที่คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของวงแถวหน้าที่กำลังมาแรงของญี่ปุ่นอย่าง โยอาโซบินะครับกำลังจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่ไทย แน่นอนแหละว่าสำหรับแฟนๆครับนี่คือวันที่รอคอยครับ หลายคนก็เตรียมตัวซ้อมเพลง เตรียมตัวซื้อของต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนว่าคนต่างจังหวัดอย่างผมก็ซื้อตั๋วจองโรงแรมอะไรต่างๆนานาเรียบร้อย แต่มันก็เกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นเหมือนกันนะครับ ก็คือคอนเสิร์ตครั้งนี้มีการขายบัตรมือสองของคอนเสิร์ตเยอะมากๆนะครับ และในความเป็นจริงครับ ณ ขณะนี้คอนเสิร์ตก็ยังไม่ได้โซเอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มด้วยซ้ำนะครับ ก็เลยเกิดเป็นคำถามขึ้นมาว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีการขายบัตรหรือว่าที่เราเรียกกันว่าเทบัตรขนาดนี้ จนหลายๆคนเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจแล้วนะครับ ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้ เพื่อเตรียมตัวไปงานคอนเสิร์ตในสุดสัปดาห์นี้กันครับ เออผมไปทั้งสองวันนะ ใครเจอก็ทักทายกันได้นะครับ
ยังですかยังですかแค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ私はそう欲張りな idol。
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับ เรียกว่ามาพูดคุยวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เพราะว่าหลายคนถามเข้ามาหลังไมค์จนหลังไมค์จะระเบิดแล้วนะครับ คอนเสิร์ตเดี่ยวของโยโซบิที่หลายคนรอคอยนั้นกำลังจะมาถึงแล้วนะครับ เพื่อนๆยังจำ moment ตอนที่เขาประกาศคอนเดี่ยวในงาน Summer Sonic Bangkok ตอนนั้นได้ไหมครับ วันนั้นใครอยู่ในคอนก็คงจะรู้ว่ามันเกิดเรื่องราวหลายอย่างขึ้นเหมือนกันนะครับ ทั้งคอน delay โดนตัดเพลงหรือว่าอะไรต่างๆทำให้ช่วงเวลาที่น่าจะมีการประกาศคอนแล้วก็รู้พร้อมกันน่ะมันเหลื่อมกันไปหมดครับความจริงก็ควรจะเป็นอิคุระประกาศบนเวทีแล้วก็มีการประกาศในเน็ตโอ้เวลาพร้อมกันพอดีกันเราก็จะตื่นเต้นใช่ไหมแต่ตอนนั้นคือมันเหลื่อมกันไปหมดครับสุดท้ายตอนอิคุระประกาศบนเวทีพวกข้างล่างเวทีคือยืนยิ้มเลยกูรู้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็โอเคแหละในตอนนั้นแม้มันจะมีการ delay กันนิดหน่อยนะแต่ว่าคอนเสิร์ตเดี่ยวของโยโซบินั้นก็เป็นกระแสมากๆครับในตอนแรกทั้งการประกาศรวมถึงตอนซื้อบัตรอะไรตอนนั้นอ่ะโอ้โห hype กันสุดๆนะครับมีการยืมโค้ดขโมยโค้ดจนเป็นดราม่าไปจองก่อนก็เรียกว่าวุ่นวายกันทีเดียวฝุ่นตลบเลยนะครับและในวันจองตั๋วจริงนะก็เรียกว่ารอคิวกันเป็นหมื่นนะครับชนิดที่คนเข้ามาทีหลังนั้นแทบถอดใจแต่ทว่าพอไอคิวหมื่นกว่านั้นผ่านไปสุดท้ายมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะก็สามารถซื้อตั๋วกันได้สำเร็จนะครับตั๋ว วี ไอ พี หมดอย่างรวดเร็วตั๋วคนแก่หรือว่าตั๋วนั่งก็ขายหมดเช่นกันส่วนตั๋วยืนเนี่ยก็เรียกว่าขายได้เกือบๆหมดนะยังเหลืออีกนิดหน่อยนะครับซึ่งเอาจริงเวที bitec live เนี่ยเป็นเวทีที่ผมไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่ก็เลยบอกไม่ได้ว่ามันเป็นยังไงสเกลประมาณไหนก็ต้องคอยไปดูกันในวันงานเลยก็แล้วกันซึ่งในวันประกาศขายบัตรเนี่ยรู้สึกจะเป็นช่วงกลางเดือนกันยาเนาะกลางปีก่อนครับมาจนถึงวันคอนเสิร์ตเนี่ยในเดือนมกราปีนี้ก็เรียกว่า ข้ามปีกันเลยทีเดียว ระหว่างนี้ผมก็เฝ้าดูเหตุการณ์ครับ เป็น The Watcher มาตลอดนะ แล้วก็เห็นว่าคอนเสิร์ต YOASOBI เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่มีการปล่อยขายบัตรมือสองเนี่ยเยอะมาก น่าจะมากที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาในบรรดาคอนญี่ปุ่นรอบ สองสาม ปีนี้มาเลยนะครับ คือนับแค่คอนญี่ปุ่นนะ ไม่รวมคอนอื่นๆ จนหลายๆคนเห็นก็ตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาขอวิเคราะห์สาเหตุไปด้วยกันเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ข้อหนึ่ง มันเป็นคอนเสิร์ตที่มีการประกาศขายบัตรล่วงหน้าค่อนข้างนานครับ แล้วก็ข้ามปีอ่ะ คือปกติคอนเสิร์ตอ่ะ มันไม่ควรจะทิ้งช่วงห่างกันนานขนาดนี้เนาะ อย่างคอนคาเซเนี่ยเรียกว่าสเกลก็ใกล้ๆกันนะครับ จัด สอง วันเหมือนกัน ก็เปิดขายล่วงหน้าไม่ได้นานมาก แล้วก็เราได้ดูกันไปสนุกกันไปเรียบร้อยทั้งสองวันนะครับ แต่ว่า YOASOBI เนี่ยรอกันข้ามปีเลยทีเดียว ซึ่งถ้ามันล่วงหน้าไม่นานเนี่ยเรายังพอจัดระเบียบชีวิตได้ว่าเออเดือนนี้จะไม่ไปไหนไม่รับงานอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมันข้ามปีแล้วอะเราจะไม่รู้เลยครับว่าปีหน้าเราจะมีงานอะไรจะติดธุระอะไรในตอนนั้นไหม ซึ่งกับ YOASOBI คอนเสิร์ตนี้มันก็เป็นอย่างนั้นครับ ซึ่งสังเกตได้เลยว่ารอบๆตัวผมครับ เพื่อนๆที่เป็นสายญี่ปุ่นสายล่ามสาย influ เนี่ยเทบัตรทิ้งกันระนาวครับ เพราะว่าติดงานในช่วงนี้ครับ อันนี้ต้องสารภาพตามตรงว่า แม้แต่ตัวผมเองก็เกือบต้องเทบัตรเหมือนกัน เพราะว่าผมต้องไปโอกินาวาช่วงนั้น แต่ว่าบังเอิญว่าความติ่งของผมมันชนะเรื่องงานครับ งานก็เลยต้องหลีกไปนิดนึง เลยขอเลื่อนวันเขาครับ สรุปว่าไปคอนเสิร์ต YOASOBI ได้ทั้งสองวัน บินมากรุงเทพวันเสาร์ดูคอนสองวัน เสร็จวันอาทิตย์ปุ๊บ บินไปโอกินาวาต่อเลย แล้วก็บินกลับมาตอน Japan Expo นะครับ เสร็จก็บินไปโตเกียวต่อ เรียกว่าโอ้บินเป็นนกเลยครับ ช่วง สองสาม เดือนนี้งานเยอะจริงๆ ก็ไม่ค่อยแปลกใจที่จะมีคนเทบัตรในช่วงนั้นนะ นอกจากนี้อันนี้บางคนอาจจะไม่รู้สึกแต่ว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกนะครับว่าพอมันเว้นระยะห่างจากตอนประกาศขายบัตรอ่ะ พอมันยาวเกินไป ความรู้สึกตื่นเต้นมันก็รู้สึกจืดจางลงไปบ้าง ไม่ได้ไฮแบบตอนตื่นเต้นกดตั๋วอะไรเงี้ย ยิ่งคนที่อาจจะไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของวงอ่ะ ก็อาจจะซื้อเพราะว่ากระแสอะไรในตอนนั้นด้วย มันก็มีความรู้สึกแบบจืดจางลงไปบ้าง ซึ่งการซื้อตั๋วคอนเสิร์ตเพราะกระแสเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ จริงๆมันเป็นเรื่องดีต่อตัวศิลปินด้วยซ้ำที่จะขยายฐานแฟนๆออกไป แต่ว่าพอมันทิ้งระยะห่างมาขนาดนี้มันก็รู้สึกแบบความตื่นเต้นมันจืดจางลงไปได้เหมือนกัน ข้อสอง คอนเสิร์ตและอีเวนต์ชน อันนี้ถ้าคนที่เป็นสายญี่ปุ่นจริงๆอาจจะไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีคอนใหญ่ๆอะไรที่มาชนตอนนั้นในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าผมชนกับคอนที่ญี่ปุ่นหลายคอนเหมือนกันก็เลือกคอนนี้นะ โอเคแหละสายญี่ปุ่นจริงๆอาจจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ต้องอย่าลืมว่าคอน YOASOBI คราวนี้ ในตอนประกาศขายบัตรนะมันตื่นเต้นเป็นกระแสกันมากนะครับ คนที่ไม่ได้เป็นแฟนเพลงญี่ปุ่นเองก็อยากจะมา หรือว่าบางคนที่ไม่ได้ฟังเพลงญี่ปุ่นแต่ว่ารู้จัก YOASOBI จากเพลงอนิเมะอะไรต่างๆ เอาจริงเพื่อนผมหลายคนน่ะที่รู้สึกว่าเอ๊ะเขาไม่ได้รู้จัก YOASOBI เลยหรือว่ารู้จักเพลงญี่ปุ่นเลย แต่พอเห็นคนซื้อกันเยอะๆก็รู้สึกตื่นเต้น ซื้อตามกระแสก็มีนะครับ ก็แปลว่าชื่อเสียงของวงอ่ะมันสามารถดึงดูดให้คนที่ไม่เคยรู้จักวงนี้มาก่อน สามารถมาคอนเสิร์ตได้ ซึ่งนับเป็นเรื่องดีนะ แต่ทว่าในช่วงนั้นครับมันกลับมีคอนเสิร์ตอีกคอนเสิร์ตหนึ่งซึ่งสเกลใหญ่ครับจัดสองวันเหมือนกันวันเดียวกันเลยครับและเป็นวงที่เรียกว่ายิ่งใหญ่มาตั้งแต่อดีต แล้วก็มีฐานแฟนเพลงในไทยค่อนข้างเยอะครับ วงเกาหลีอย่างวง ทู เอนตี้วัน นั่นเองครับ ดังนั้นก็คงไม่แปลกถ้าจะมีคนเทไปหาคอนเสิร์ตนั้น เพราะว่าตั๋วงาน ทู เอนตี้วัน ก็โซเอาอย่างรวดเร็วเหมือนกันครับ ก็เรียกว่าเป็นคู่แข่งกันโดยตรงเลย ใครที่ซื้อตั๋ว YOASOBI มาแล้ว แต่จริงๆแล้วในอดีตเราเคยเป็นแฟนของ ทู เอนตี้วัน มาก่อน ก็ต้องเลือกว่าจะเลือกอันไหนนะครับ นอกจากนั้นมันก็ยังมีงานอีเวนต์อื่นอย่างเช่นผมรู้สึกจะมีงานรับปริญญา ซ้อมรับปริญญาอะไรประมาณนี้ของมอทอคนที่ต้องรับปริญญาช่วงนั้นก็อาจจะวุ่นๆยุ่งๆอยู่ไม่มีเวลามาดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีคนมาขายตั๋วในช่วงนั้น ข้อที่สาม ตั๋วขายไม่หมด อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ถ้าคอนเสิร์ตมันมีความแข่งขันกันสูงอ่ะตั๋วมันก็จะยิ่งมีมูลค่าสูงนะครับ ซึ่งในตอนแรกที่มีการเปิดขายตั๋วก็คือมีการแย่งชิงกันสูงจริงๆ และในต่างประเทศก็คือแย่งชิงกันมากนะครับทำให้ตอนแรกทุกคนคือพยายามแย่งชิง ยื้อแย่งเพื่อให้ได้บัตรมาก่อน กะว่าถึงแม้ไปไม่ได้ยังไงกูก็ขายได้นะ เผลอๆได้ราคาสูงขึ้นไปอีก จึงโอ้โหกดกันรัวๆเลยครับ บางคนเนี่ยกดมาเยอะกว่าที่ต้องการด้วย เหมือนกับว่ามันเป็นของล้ำค่าเป็น limited ที่หลังจากนี้จะหาไม่ได้ละ ราคาขึ้นราคาขึ้น แต่พอเอาเข้าจริงครับ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ ตั๋วเขาขายไม่หมด ดังนั้นมันแทบไม่มีความจำเป็นเลยที่คนอยากไปดูแล้วยังไม่ได้ตั๋ว จะต้องมาซื้อตั๋ว resale ครับ ต่อให้ราคาเท่ากัน อ้าว ก็ official เขายังขายไม่หมดอะทำไมเราจะต้องมาซื้อต่อจากคนแปลกหน้าใครก็ไม่รู้จะโกงเราหรือเปล่า ก็ซื้อจาก official ไม่เสี่ยงด้วย ดังนั้นคนที่คิดว่าซื้อไว้ก่อนไปไม่ได้ค่อยขายเนี่ย เอาเข้าจริงตั๋วมันก็ไม่ได้ขายง่ายอย่างที่คิดนะทำให้ตั๋วของคนที่ขายไม่ออกก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหน้า feed วนเวียนอยู่ในระบบเรื่อยๆจนรู้สึกว่าทำไมขายกันเยอะ ขายกันไม่จบไม่สิ้น ขายกันตลอดเวลาขนาดนี้ นอกจากนี้ปกติคอนเสิร์ตแบบนี้มันจะมีพลังซื้อของต่างชาติเข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่างานนี้จัดกันหลายที่นะ จัดกันหลายประเทศทำให้ต่างชาติประเทศที่วง YOASOBI ไม่ได้ไปเนี่ยเขาก็กระจายกันไปในประเทศต่างๆแล้ว เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ตั๋วที่ไทยขายไม่หมดนะครับคอนเสิร์ตคราวนี้คนญี่ปุ่นเองก็ไม่มีความจำเป็นต้องเดินทางมาที่ไทยมากนัก เชื่อแหละว่ามีนะครับ แต่ว่าก็คงไม่ได้เยอะเท่างานอื่นๆ อย่าง Travis Japan หรือว่า Perfume อะไรต่างๆ ที่เพิ่งผ่านมาแทบจะมีคนญี่ปุ่นมากกว่าครึ่งนะครับ ข้อที่สี่ คอนเสิร์ตเยอะหมุนเงินไม่ทัน อันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วมาเนี่ยมีคอนเสิร์ตญี่ปุ่นในไทยเยอะมากๆนะครับ และคอนเสิร์ตที่นอกเหนือจากญี่ปุ่นเนี่ยก็เยอะเช่นกัน บางคอนก็ขายตั๋วปีที่แล้วแล้วก็ล้นมาถึงปีนี้เช่นกันครับ อย่างอาโดะที่ก็ขายบัตรไปแล้วทำให้ช่วงนี้หลายๆคนอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินครับ ทั้งในเรื่องคอนเสิร์ตที่มันเยอะมากใครเป็นแฟนคอนเสิร์ตโอ้โห อันนู้นก็ต้องซื้อ อันนี้ก็ต้องซื้อ แถมประกาศพร้อมกัน หมุนเงินไม่ทันนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องที่นอกเหนือจากคอนเสิร์ตอะตอนนี้มันมกราคมเนาะ เดือนที่หนึ่งต้นปีเองมันก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินนะครับ ดังนั้นมันก็มีความจำเป็นที่อาจจะต้องขาย มันก็เป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งอะราคาเออบัตรมันก็ครึ่งหมื่นแล้วนะครับ มันก็ค่อนข้างขายยากเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องเห็นใจนะ เอาจริงผมก็ไม่ค่อยสนับสนุนกับการที่ต้องซื้อตั๋วคอนเสิร์ตจนตัวเองต้องลำบากนะครับ เพราะว่าตั๋วคอนเสิร์ตแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ใช้เงินค่อนข้างสูงนะ ผมว่าถ้ามีปัญหาทางการเงินเนี่ยเราก็อาจจะเลือกเท่าที่เราจ่ายไหวนะครับ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยซื้อๆไปก่อนแล้วค่อยไปขาย เพราะว่าอาจจะเกิดเหตุติดดอยแบบนี้ก็ได้นะครับ ข้อที่ห้า พ่อค้าแม่ค้า resale ข้อนี้เป็นสิ่งที่เจอทุกงานขายตั๋วนะครับ เป็นสิ่งที่ผมเกลียดมากที่สุดเลย ไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตครับ แต่ว่าอย่างฟุตบอลทีมชาติไทยที่แข่งที่ราชมังเนี่ย โอ้โห เห็นกันชัดๆเลยครับ ตั๋วหมดเกลี้ยงอย่างรวดเร็ว คนซื้อไม่ได้ ตอนแรกขนาดน้องเทนนิส นักกีฬาทีมชาติยังหาตั๋วไม่ได้อะคุณคิดดูนะครับ แต่ว่าใครที่ไปสนามก็คงจะรู้อะว่าโอ้โห ตั๋วไหนบอกหมดไง แม่งขายหน้าสนามเป็นเกลื่อนเลยนะครับ คราวแล้วที่ผมไปถ่ายคลิปหน้าสนามเนี่ย โอ้โห เจอแบบเต็มๆ จังหวะซิทคอมมาก
ขายบัตรเต็มสนาม เอ๊ะ で、でも、こっち売ってるよ。
เอ๊ นันเด
どういうこと？
นันเด พักุซังการุ แล้วก็แน่นอนว่างานคอนเสิร์ตที่มันมีการแข่งขันมากๆ มันก็ต้องมีคนที่ตั้งใจซื้อไปเพื่อ resale ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ลองคิดดูสิ ไอการต่อคิวซื้อบัตรทางเน็ตตอนนั้นน่ะ คิวมันแทบจะ run ไปถึงหลักแสนน่ะ เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอที่มีคนแบบขนาดนั้นเข้าไปมุงอ่ะ งานนี้ก็แน่นอนว่ามีพ่อค้าแม่ค้าที่ตั้งใจจะตัดหน้าคนอื่น เพื่อเอาไปขายอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ากระแสในตอนแรกโหแรงมากๆ จนหลายคนคาดเดากันว่าเนี่ยหมดใน ห้า นาที หมดแน่นอน แต่ปรากฏว่าพอซื้อตั๋วเข้าจริงนะ มันก็ไม่ได้แย่งชิงกันขนาดนั้นนะครับ คนที่เข้ามาทีหลังตอนตลาดวายไปแล้วก็ไม่ต้องต่อคิว เข้ามาซื้อได้เลยนะครับ ยกเว้นพวกบัตร วี ไอ พี หรือว่าที่นั่งดีๆอะไรต่างๆเนี่ยก็หมดไปก่อนนะครับ บัตรยืนก็คือเหลือๆแบบสบายๆนะในตอนนั้น แล้วก็ยังคงเหลือมาถึงตอนนี้ในบางโซนนะครับทำให้แผนของพ่อค้าแม่ค้า resale พังครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วอ่ะบัตร Official มันก็ยังเหลือทำไมฉันต้องมาซื้อของพวก resale ด้วยวะยิ่งพวกโกงราคานี่คือจบชีวิตเลยนะครับ สุดท้ายพ่อค้าแม่ค้า resale ทั้งหลายก็อาจจะต้องแฝงตัวมาเป็นเหล่าคนติดงานติดธุระกดเกินอะไรต่างๆ หาเหตุผลเอามาปล่อยเท่าทุนเหมือนกัน แถมขายยากต้องเจ็บตัวกันไปนะครับ ก็อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดสังเกตฉลากก่อนดื่มทุกครั้งนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลบางส่วนแหละที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์การเทบัตรแบบนี้จนหลายๆคนอาจจะรู้สึกกังวล แต่ว่าเราควรจะกังวลกับการเทบัตรไหม ผมว่ามันก็ไม่นะครับ เราควรจะกังวลเรื่องบัตรไม่โซเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม จริงๆ ต้องอย่าลืมนะว่านี่คือคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของ YOASOBI ในไทยนะครับ การจัดคอนเสิร์ตครั้งแรกแบบจัดเต็มสองรอบเนี่ยผมว่ามันเกินความคาดหมายไปมากแล้ว บัตรก็ถือว่าขายออกไปเยอะนะครับสำหรับคอนเสิร์ตในสเกลใหญ่สองรอบที่มีบัตรยืนจุคนได้ค่อนข้างเยอะแบบนี้ผมว่ามันก็ขายตั๋วได้เยอะเกินความคาดหมายแล้วแหละ แล้วผมก็เชื่อว่าแฟนๆของ YOASOBI ที่ตั้งตารอ ตั้งแต่วันแรกที่เราหลงรักเขาจนเขามาไทยเขาประกาศคอนเสิร์ตนับมาจนถึงวันนี้คอนเสิร์ตในคราวนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อยู่ในความทรงจำของหลายๆคนอย่างแน่นอนนะครับ เรื่องที่น่ากังวลกว่าการเทบัตรก็คือ เราจะซื้อของทันไหมมากกว่า แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ยังไม่รู้เลยก็คือ ระบบแสงเสียงที่นั่งอะไรต่างๆของ bitec live นั้นจะทำให้คนประทับใจได้มากน้อยแค่ไหน แล้วผมก็เชื่อว่าในวันจริงมันก็คงจะเกิดปัญหาอะไรบางอย่างอยู่แล้วแหละ แต่ว่า YOASOBI ก็คือ YOASOBI ครับ ไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไร ผมเชื่อว่าพวกเราและพวกเขาจะผ่านมันไปได้อยู่แล้ว เตรียมตัวสนุกกับคอนเสิร์ตในเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้กันดีกว่านะครับ แน่นอนว่าสำหรับใครที่ไปไม่ได้ในคราวนี้ ผมก็จะเก็บภาพของทั้งสองวันมาฝากเช่นเคย และในตอนนี้ขอไปซ้อมร้องเพลงแล้วก็วอร์มคอกันไปก่อนดีกว่านะครับ ใครที่ไปสองวันเหมือนผม <coughs> อย่าเพิ่งใส่หมดในวันแรกจนเสียงหายนะครับ เก็บแรงไว้วันที่สองบ้าง ส่วนใครที่มาวันเดียว เชิญเต็มที่เต็มเหนียว เอาให้เสียงหายตั้งแต่แรกได้เลยนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวครับ รักษาสุขภาพกันด้วย ไปนั่งไอในคอนเสิร์ตแคกๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เราพบกันใหม่ตอนหน้า อยากให้พูดเรื่องอะไร อยากพาไปไหนทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ และชอบกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกดสมัครสมาชิก กดแจ้งเตือนตรึดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคย สุดท้ายนี้เพลง เพลงอะไรดีวะ ที่จะเข้ากับบรรยากาศคอนเสิร์ตนี้ เอาเป็นเพลงชูคุฟูคุก็แล้วกันนะครับ เพลงนี้ได้กล่าวเอาไว้ว่าจะไม่ใช่เพียงแค่ภาพที่ใครสักคนวาดขึ้นมาอีกแล้ว มันจะไม่เป็นเพียงแค่เวทีที่ใครสักคนเป็นคนเลือกเท่านั้นอีกแล้ว แต่มันจะเป็นเรื่องราวที่พวกเรานั้นช่วยกันสร้างมันขึ้นมา จะมีอีกหลายสิ่งมากมายที่ให้เธอได้ไขว่คว้า ฉันนั้นจะไม่มีวันทิ้งให้เธอต้องเดียวดาย กระโดดออกไปด้วยกันเลยนะ เจอกันที่คอนเสิร์ตครับ บายบาย
ชีวิตของเราพอใจแล้ว ยังได้สัก ยังได้สัก แค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ。